อย่ากระดกเอาตูดลงเอาตูดลงแล้วค่อยขยับขึ้น
อันลากมาอีคือขี้เกียจนี่แม่โอ้แม่
เอออุ้ยนั่นแหละ
เออนี่เหรอ
เออค่อยๆขยับมาเอาแว่นมา
คิดว่ามันจะรอดง่ายๆ
เอาน้อง
อ่ะตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดที่เขาเรียกว่าช้างสามเสียนนะครับซึ่งเราต้องทำการลอดนะครับ อ่าลอดท้องช้างนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มี อ่า น้ำหนักเยอะนะครับก็ ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครตัวเล็กก็รอดไปได้ง่ายๆนะครับ
ถือกระเป๋าเห็นเนี่ย
นี่ครับ ต้องรอดไปแบบนี้เลย แต่พูดถึง บอกว่า
เอาแสดงว่าสิรวยตั้งแต่เรียนแล้ว อันนี้เบิ่งเลขให้แม่
เดี๋ยวให้พี่เข้าไปก่อนให้พี่เข้าไปก่อน ศูนย์สี่ศูนย์
ไม่หวยขึ้นขึ้น
อ่า ไปแพท ไปไป เมฟเมฟเมฟ อ่ะตอนนี้ก็เป็น บรรยากาศการลอดท้องช้างหรือว่าการ <laughs> ลอดไปตาม <laughs> โขดหินนะครับถ้าเกิดว่าใครตัวเล็กก็ น่าจะรอดง่ายอยู่แต่ว่าถ้าใครตัวใหญ่แพทจับวิดีโอให้หน่อย อ่ะ โอเค เห็นไหม โอเค โอ้โห
ไม่ตะแคงตะแคงด้านหนึ่งค่ะ
ลักษณะ ลักษณะการลอดนะครับ ไม่เป็นไรครับเราตัวเล็กอยู่
อย่าอย่ากระดกเอาตูดลงเอาตูดลงแล้วค่อยขยับขึ้น
อันลากมาอีคือขี้เกียจนี่แม่โอ้แม่
เอออุ้ยนั่นแหละ
เออนี่เหรอ
เออค่อยๆขยับมาเอาแว่นมา
คิดว่ามันจะรอดง่าย
เอาน้องยังรอดได้เลยพี่เหยียบไป เออ เอาแว่นมา
ๆเออ เอาไป เอามา
เดี๋ยว
มาโทษครับ
แว่นยังจะใส่เนาะมืดขนาด
มา โอเค นะครับเดี๋ยวเราไปต่อ เรารอดได้แล้ว
น้องรอดง่ายมากเลยอ่ะ
ต้องเอียงข้างไง นี่ครับช่องที่เราลอดมาเมื่อกี้
เราใช้แค่สองเราไม่ต้องใช้อย่างอื่นดัน
นี่ นะครับถ้าใครใครตัวเล็กก็ลอดฝั่งนี้ได้นะครับลอดฝั่งนี้ได้นะ
มา
โอเค ก็ลอดมาก็มาเจอบ่อน้ำนะครับ แล้วเราก็ต้อง ค่อยๆเดินไป ทุลักทุเลมาก อึ๊บ อึ๊บ เมื่อกี้เราลืมถ่ายเนาะไอตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า หมดไปรอดใหม่ไหม อันนี้เป็นการก่อเมืองนะครับ สร้างเมือง เพื่อ
ตรงนี้ก็มีไฟหน่อย
ตรงนี้ก็ลอดออกมาก็จะเห็น เป็นไฟเป็นแนวยาวนะครับ อันนี้ก็อาจจะทำให้ คนที่ เดินทางเข้ามานะครับที่ ไม่มีไฟฉายไม่มีเนี่ยที่มากับคณะเขาอะไรเงี้ยนะครับก็ อาจจะมี แสงสว่างให้หน่อย โอ้น้ำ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  โอ้โห อันนี้เป็นลายสวยมากครับ
ก็บอกว่าหินลายสวย
สวยมากเลยอ่ะ โอ้หายากมากเลยนะลายนี้นะ
ขอให้ลูกมีปัญญาเลิศในทางโลกและทางธรรม จับปุ๊บก็ให้เป็นเงินเป็นคำแต่เงินเงินไปบัดนี้ก็ให้แจกหนักเลยเด้อ
ทุลักทุเลมาก นี่ครับที่เรามา ช่องเล็กๆ อึ๊บโอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นอีก จุดหนึ่ง ที่เขาสร้างเมืองไว้นะครับ
ต่อยอด
ต่อยอดต่อยอด นี่ไงเล็กๆนี่ต่อได้หมดเลยเนี่ย
ต่อขึ้นไปดิต่อ ไม่เห็นเลย
เอามาใหม่ เอาใหม่ ถ้ามีบุญบารมีขอให้ <laughs> ต่อไหม เดี๋ยวนะ ต่อไหมต่อไหม เอาตัวนี้เข้าก่อน นี่เข้าก่อน
ต้องเอานี่ก่อน
นี่
ไหนก้อนของน้อง
ไหนตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน อ่ะโอเค
อืมก็ได้อ่ะ
ไปทำลายเมืองเขาซะงั้น
เออนิ่ง
นี่ได้ละ ตัวไหนที่ตกไปเมื่อกี้
ๆเอาไปใส่ละ
นี่ครับต่อเมือง เมื่อกี้เราได้ไป
อย่าสั่น
เอามาใหม่ดิ เดี๋ยวต้องหามุมต้องหามุม ต้องหามุม
โอเค
เย้ โอเค
เราช่วยกันสร้าง
อ่ะ
เราก็ต้อง
โอเค ไปแล้วครับ สร้างไปแล้ว โอ้โหมีแต่คนมาสร้างไว้เล่นตัวเนี้ย
สร้างเมืองไว้ เดี๋ยวเราจะมาอยู่ ใจละ ไปไว้เนี่ย
ระวังระวัง โอ้ต้องทะลุขึ้นไปข้างบน <coughs> อึ๊บ นี่ก็ได้รอดอีกแล้วครับ <coughs> นี่ก็ได้รอดอีกแล้วอุ้ย <coughs> เอาถึงทางขึ้นละ ก็ถือว่า สุดยอดอ๋อเมื่อกี้นี่ขึ้นนี้ตรงนี้ก็ได้ บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่ออะไรใดๆครับ เดียวๆทั้งนั้น ตอนที่เข้าถ้ำไม่มีการตัดต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องสมบัตินะ อันนี้เป็นห้องสมบัตินะครับ อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับห้องสมบัติ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่เรา ลัดเลาะมาจนถึงถึงตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างทุลักทุเล ไป นี่ก็เป็นตู้บริจาคสำหรับ คนที่มีจิตศรัทธานะครับ ไป อึ๊บ
ช่วงผู้หอมมาก
นี่ก็เป็นจุดสุดท้ายนะครับ จุดสุดท้าย
นะครับผมของมือครับปีใหม่ครับผม แต่จะเป็นลักษณะแบบว่าย่างหน้าย่างหลังครับลัดเอา
<laughs>
แม่นครับลัดเอาไปหน้า
ใส่หัวน้ำ
ถ้านักเรียนผมก็ลัดเอา ให้นักท่องเที่ยวนะ
โอเคครับสำหรับบันไดทางขึ้นก็ ต้องขึ้นบันไดเหล็ก นะครับ ขึ้นก่อน นี่ครับเป็นบันไดเหล็กขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นห้องสมบัติ ห้องสมบัติ ไป อันนี้ก็ต้องได้ปีนบันไดเหล็กขึ้นอีกนะครับ นี่ ในถ้ำนี้ก็เป็นห้องต่างๆนะครับ เหมือนกับ การ ลัดเลาะไปตามช่องต่างๆนะ ไป นี่ครับขึ้นไปแบบนี้ แสงสว่างแล้วเรียบร้อยครับ กำลังปีนขึ้น สุดยอดครับสุดยอด
สู้
ทั้งเปียกทั้งมัน
ๆไหนดูหน้าสิ
มาโผล่ตรงไหนวะเนี่ย
โผล่อีกฝั่งนึงไง
อ๋อฝั่งนี้เดินทางนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ฝั่งเสียงดังนะครับ
ไม่มือของเรา
อ่ะโอเคนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้พาทุกท่านนะครับ เข้าไปดูบรรยากาศในเรื่องของถ้ำดินเพียง หรือว่าเป็นถ้ำพญานาคที่มีชื่อเสียงในเรื่องของตำนานพญานาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปู่เป็นองค์ย่าแล้วก็นาคีนาคาองค์ต่างๆนะครับ ก็คือเราได้พาทุกท่านไปลอดถ้ำนะครับ บอกเลยว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตจริง ๆ นะครับ ที่บอกได้เลยว่า เราก็ไม่ได้ตั้งใจมานะแพทเนาะ
ใช่
เราไม่ได้ตั้งใจมาก็คือ เราออกจาก วัดผาตากเสื้อมานะครับ แล้วก็
เดิน
ไม่รู้จะไปไหน แต่ก็ ดลจิตดลใจให้เรามาที่วัดถ้ำเพียงดิน ซึ่งห่างจากที่เรา แยกมาก็ประมาณสิบกว่ากิโลนะครับ เกือบสิบห้ากิโล นะครับ ก็พาทุกท่านมาดูบรรยากาศในภาพรวมไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็ อันนี้ก็คือเป็นหลุมที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรให้เราดูแล้วนะครับ ก็จะมี อ่าอย่างเงี้ยนะครับ อ่าคือเป็นเขตของวัดนะครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะขึ้นไปรบกวนท่านได้นะครับ อันนี้ก็ ถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากจะมาเที่ยวนะครับ ที่วัดดินเพียงแห่งนี้ หรือวัด ถ้ำศรีมงคลแห่งนี้นะครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับ ถ้าเกิดว่า ใครนะครับไปที่ไหนไม่ได้นะครับ หรือว่าไม่รู้จักว่าจะมาที่ไหนนะครับ กดลิงก์นะครับของ Google Map ใต้คลิปนะครับท่านก็จะพาท่านมานะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอแล้วนะครับถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับ หรือเป็นประโยชน์ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้านั้นนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหน บรรยากาศในภาพรวมจะเป็นยังไง แล้วก็จะสวยงามขนาดไหน ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมฟังแต่วันนี้ผมกับน้องแพทขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรนทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.